โอ้ยเจ้าก็เป็นใจคักเนาะเจ้าก็หักลงมาให้ข่อยนี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ย ต้นไม้หักลงมานะนี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเห็ดนางรมยักษ์ใหญ่พุ่นน่ะ เห็ดนางรมยักษ์ใหญ่นะจ๊ะหมานแจ็คพอตแตกจนได้เห็นบ่ย่างจนแจ็คพอตแตกย่างหาจนได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งว่าแล้วว่าแล้วพุ่นน่ะ ปาดหมู่เจ้า คนจะหมานเห็นบ่เขาว่าหาจนพอพุ่นน่ะ แล้วก็บ่เฒ่าทิมนี้จาก MADAM HED เห็ดนางรมยักษ์ใหญ่พ่อแม่พี่น้องยักษ์ใหญ่อีหลีพุ่นน่ะปาดยักษ์ใหญ่มากค่ะพี่น้องขาดูดูดูพี่น้องจ๋าโอ้ยหมานหมานแล้วจ้ะ อืม เห็นบ่พี่น้องจ๋า หมานหมานแล้วค่ะ นี่สวยสวย ดอกเห็ดงามค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตับตับอยู่เห็นบ่ สวยมาก สีสวยนำพุ่นน่ะฟังพุ่นอีกเด้อเนี่ย โอ้ยหมูเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะเห็นบ่คะ โอ้ขอโทษขออภัยนี่ เป็นตับๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องหมูเจ้าเบิ่งหมูเจ้าว่าหยังคะเนี่ยบ่แม่นเห็บหมาได้นี่เป็นตับๆเป็น <laughs> มาลาบก็บอกว่าสิตัวแดนโอ้ยงามเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าปาด งามงามงามพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดงามๆไปฝาก พี่ลัดดาแล้ว อืม นี่ ได้เห็ดสวยๆไปให้ พี่ลัดดานี่แล้ว ก็เป็น พี่คนไทยที่มาอยู่นี่ดนแล้วเพิ่นก็ นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเคยสั่ง เห็ดเคยสั่งกระดูกเมืองกระดูกหมูน้ำแพทย์ได้อจ้ะเด้อ มาลุ้นมาลุยกันต่อเลยค่ะดูสิคะ เยอะและสวยมากพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าติโทของโม่บักแตง นี่มุเจ้า หายก็คนมาปลูกไว้คือ MADAM วาบ่ล่ะมุเจ้าวาน เนาะงามคักงามแน่อีหลีเด้อ สุดยอดอีหลีเลย เดี๋ยวนี่เพิ่นรุดเองเด้อนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเห็นหยังบ่นี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาดเบิ่งความใหญ่ ความใหญ่ความอลังการ เฮ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ช่อนี่ อันช่อนี่บอกได้เลยว่า ได้แกงหม้อใหญ่เลยพี่น้องจ๋าพี่อีกช่อหนึ่งงามหลายเด้อเจ้าเด้อเห็ดน่ะ เฮ้ยโปดโพกโม่บักแตงหมานอีกแล้ว MADAM MADAM HED หมานอีกแล้วจ้ะ MADAM HED ก็ต้องหมานเห็ด โอ้ยพุ่นน่ะว้าย อือพุ่นน่ะ อุ้ยงามคัก มันโอ้ยเต็มคาราเบลอีกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งที่ล่ะโอ้ยงามขนาดเลย ยังอยู่ค่ะยังอยู่จ้ะ ยังอยู่จ้าบ่เว้ามากทำเพลงเดี๋ยวผ้าเก็บเลยได้อนี่ นี่เห็นบ่ โอ้โหสวยมากแต่เข็บนั่น กี่เข็บหน่อยไหมนี่ สวัสดีจ้า พามานั่งสวยอยู่ข้างเห็ดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเก็บเห็ดที่เฮาจงไว้คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่แล้วงามกำลังงามกำลังเก็บเลยจ้ะไปไปชมความสวยงามด้วยกันเลยจ้านี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง กำลังงามกำลังเก็บเลยเนาะ บ่ได้เอาอันแนวห้องกระตาแนวห้องกระตาแห่ง ใบไม้ห้องกระตา จังสีเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ สวยๆเลย ขนาดเลย โอ้โหสวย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 พี่น้อง สวยงามอะไรขนาดนี้คะ เนาะ งามหยังขนาดนี้จ๊ะ ป๊าดติโท โอ้โหสวยสวยพี่นะพี่อีกเด้อจ้ะเด้อเนี่ย หืม งามเหมือนดอกไม้เลยจ้ะ เพีย โอ้ยบ่เสียแรงที่เขาจงไว้เนาะพี่น้องเนาะเขาก็ได้มาสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ความเดิมจากตอนที่แล้วมาถามว่ามีเรื่องตื่นเต้นและเร้าใจ มันสิมีหยังไปนอกจากเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องว่าเอาอีกแล้วเจ้าตื่นเต้นอีกแล้วมาดามตื่นเต้นตลอดกาลนี่งามคักพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พุ่นอีกอุ้ย ก็สิว่าแนวนั้นให้มันฟินเป็นคลิปๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนั้นก็ฟินคักแล้วเดี๋ยวมา เอามาไว้ฟินน้ำคลิปนี่น้ำเนี่ยไปลุยกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเห็ดงามอีกแล้วนี่เบิ่งติล่ะ งามบ่งามพุ่นนะ โอนโตนอยู่โอนโตนอยู่เลยโอนโตนเลยจ้าสวยไม่สวยดูเอาพี่ สวยบ่สวยเบิ่งเอาจ้าเบิ่งเอานะคะนี่ ปาด สุดยอดเลยค่อยๆเก็บกันเห็ดงามๆเนี่ยค่อยๆเก็บ เก็บวางไว้ก่อนเดี๋ยวตัดขาใส่ตะกร้าเพราะว่าไอ้ในตะกร้าเขามันมีเห็ดของ อัน ขอนก่อนอยู่เนาะคุณนะโอ้ยเปิดมากก็ได้ปุ้ยได้จุเลยเนาะพี่น้อง มูเจ้าเบิ่งทีล่ะ คุณนะ อุ้ยงามเนาะอุ้ยมาดามจงไหวเห็นบ่ สวยมากเลยจ้า คุณนะ มาบันนี้พี่น้อง สวยสุดแล้ววันเนี้ยเนี่ย สวยงามบ่ มูเจ้าว่างามบ่ มูเจ้าว่างามบ่คะเนี่ยเนี่ย อุ้ย สุดยอดความงามเลยนี่เฮ็ดจังไดเอานี่ ค่อยๆเก็บกันเด้อ อืม อวดอีกก่อนอยากอวดแห้งเบิ่งที่ล่ะ เป็นชั้นเป็นชั้นงามคักพี่น้องเอ้ยโหดโพอีหลีกันยังวะ ความงามนั่นนะ สุดยอดอีหลีเลย โหดโพบ่ม่วงบ่แตงนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอาได้คือเก่าหั่นล่ะงามคือเก่าเนาะ สวยเหมือนเดิมค่ะที่เหลือไว้วันนั้นจำได้บ่ พี่น้องจำได้บ่จ้ะ ตัดเลย นี่ ตัดเลยตัดเลย โอ้ยงามคือเก่าหั่นละเนาะเราก็เอาเอาเท่าที่เอาได้นะ เก็บงามมาหลายมือแล้วล่ะ งามจนขี้ขานงามแล้วเนาะ นี่ก็งามได้นี่อ่อนๆเพียงแต่ว่าถากแล้ว แล้วกัดซื่อๆ อืม ไม่สวยได้ไงเนาะก็งามก็หยังอยู่ได้ล่ะ สวยสวยจ้ะสวยพุ่นน่ะ ก็สวยก็หยัง เด็ดให้เราซะแล้ววันนี้เราก็มี ช็อตเด็ดอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่พี่น้องจ๊ะ สวยๆ โอ้ยสวยจริงๆค่ะ มาปิดท้ายรายการ ด้วยความหมานหมานเบิ่งพี่น้องเจ้าว่าหยังนั่น จงไหวแล้วก็ใหญ่อยู่เลยเนาะ <laughs> โตอยู่จ้า ไป เก็บเปลี่ยนกระตาเด้อพี่น้องเพราะว่ากระตานั่น มันรู้สึกว่าหนัก แพทนึกว่าเฮ็ดสิหลายแพทเลยเปลี่ยนพุ่นนะ โอ้โห หมู่เจ้าเอ้ย พุ่นนะ เอ้ยโผดโพเนาะ โผดแล้ว กล่องเป็นสีม่วงๆเมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนี่เบิ่งติล่ะ ปาดดิโทพุ่นนะ หลายค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เทิงๆพุ่นอีกพุ่นนะเต็มต้นอยู่พุ่นนะเดี๋ยวหาแนวต่ออีกแล้วข่อยนะ เฮ้ย ตัวนี้เก็บถึงอยู่นี่ เก็บถึงอยู่ สุดยอดอีหลีเลย ต้นนี้ เก็บหลายรอบแล้วนะ แห้งๆก็เอาไปว่าพี่จอย ป๊าดคืองามแต่จงไว้มื้อนั้นนึกว่าสิบ่ใหญ่ไงเสยพ่อแม่พี่น้องอันหาใหม่พันใดๆเด้อจ้ะก็เลย เขามามาเบิ่งขอนนี่ก่อน เดี๋ยวสิออกไปหาใหม่ใหม่อยู่ หาใหม่พันใดๆเบิ่งติล่ะพี่น้องงามคักแท้ ก็เลยว่าโอ้เขาไปเบิ่งข้างในก่อนข้างในก่อนนะก็ขึ้นคือเก่าจ้ะ ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ งามขนาดเลย นึกว่าสิบ่ใหญ่ใหญ่เสยเนาะ จงไว้มื้อนั้นล่ะพี่น้องจำได้บ่ จำนะพี่น้องจะสิจำได้บ่ได้ละมันก็มีแต่เห็ดนางรมเนาะ หลายมือ เก็บแต่เห็ดนางรมซุมือเอาโลด หมานซุมือก็ยังวะ ดีแล้วที่มีเห็ดให้เก็บเนาะพี่น้อง ยังดีกว่าไม่มีเห็ดให้เก็บ เก็บเห็ดนางรมสวยๆรอเห็ดเพิ่งนะจ๊ะแรงขนาดนี้เห็ดเพิ่งถ้าฝนตกบ่คักอีหลีเราบ่ออกเด้อ คุณนะ งามขนาดเลย เดี๋ยวพากลับไปเอาเด้อตัวนั้นเด้อ เก็บตัวนี้ก่อน งามขนาดเลย สวยๆ ป๊าด เบิ่มเริ่มเลยเนาะพี่น้อง โอ้โหสวยจริงๆค่ะ นึกว่าเจ้าจะไม่โตนะ ไงจนแบบว่า ลืมเลยอะว่า มื้อนั้นสภาพเพิ่นเป็นแบบจังใดเห็นไหมในน้อยหนึ่งมื้อนั้น มาเห็นมื้อนี้จังใดจังงามค่ะแท้ นึกว่าสิเราสิบ่ใหญ่ นี่อีกจ้ะ งามขนาดเลยจะสิว่างามแบบใด มันงามเกินไป ไอ้นั่นนั่นนั่น อืมจะมันอยากหล่นละ เอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้ามาเบิ่งซอยข่อยแหน่ หมู่เจ้าหูบ่ว่าหยังคือเห็ดเด้อนั่น เห็ดนางรมเด้อนั่นพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแหน่โพดโพบักโม่บักแตงเนาะ โอ้ยโพดแล้ว มาเก็บกันเลยพี่น้องจ๋า เก็บเลยค่ะเก็บเลย มีแต่เห็ดก็เห็ดบัดนี้ หล่นกระตาข่อยอีกคือเก่าบ่มีมือใดสิบ่หล่นเนาะพี่น้องเนาะ อืมอืม อืม กระตาว่างไว้ทางไต่ก็ได้เนาะ มันจังสิบ่หล่น จัดเต็มไปเลยเห็ด เห็ดหลายแห้ง ปีนี้ข่อยคือจัดเต็มแต่เห็ดนางรม ขาเห็ดนางรม ดูให้ตาแฉะไปเลยเด้อจ้ะเด้อ <laughs> หมู่เจ้า พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับบางคนชอบดูเห็ดนางรมบางคนชอบดูเห็ดผึ้งหวานขาเห็ดผึ้งหวานก็ถามหาเห็ดผึ้งหวานขาเห็ดนางรมก็เมื่อไหร่เห็ดนางรมจะออก จัดให้ทั้งหมดเลยจ้ะ แต่เห็ดผึ้งหวานสิสาเนี่ยเห็ดนางรมได้เปรียบเด้อเขาออกสองรอบเด้อจ้ะเด้อ เห็ดนางรมออกทั้งหนาหนาวทั้งหนาร้อนเด้อจ้ะเด้อ หนาร้อนนี่อยากคักอยู่มันได้ออกนี่ ออกคักแห้ง ฟินแห้งสุดยอดเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะป๊าด ข่อยคือสมาสิคัก แน่แท้ ปีนี้มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยเนาะ เต็มขอนแบบ อ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ที่เราเหลือไว้น่ะพี่น้องจำได้บ่ สาบลาบอยู่มื้อเจ้าเห็นบ่ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ ขออนุญาตเอาออกเด้อ ตัวนี้ก็เอาออกซะ ออก หลายอยู่จ้ะหลายอยู่พี่น้อง เห็ดเยอะมากค่ะเยอะก็ดูจุดนี้ไปก่อนเนาะ มา ตั้งกล้องแล้ว ตั้งกล้องแล้วก็เก็บกันเลยจ้า พี่น้องเอ้ยเอาตัวนี้ก่อนเนาะเอาตัวนี้ก่อนเนาะ เราบังนะเราบังหมู่เนี่ยเอาตัวนี้ก่อน มันถือฝนเสร็จแล้วนี่ เห็ดใดฝน เห็นบ่จงไหวมันกะ เฮาแต่มาเก็บงามๆเห็นบ่พี่น้อง มือเดียวใหญ่ได้ขนาดนี้ อันนี้งามบ่ล่ะต้นนี้ ขอนเดียวเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกมาให้เฮาได้เก็บหลายแล้วอะ มันมันออก บ่ทันสุดน่ะนะ โอ้แตก กรอบกรอบ เอ้ยนั่นเอ้ยหล่นไปพุ่น ต้องข้ามไปเอาอีกบัดนี้ งามปานนั้น <laughs> บักอย่างงามหนึ่งบ่เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง เจ้าเห็นช่อเทิงๆนี่บ่ ช่อนี่คืองามคักแท้ อืม คุณน่ะโอ้ หมู่เจ้าเบิ่งเห็นบ่งามบ่ สุดยอดความสองช่อนี้เหมือนดอกไม้เลย อืม โอ้จะแม่นเจ้างามโอ้ จังไดดี <laughs> เดี๋ยวหาลายกันพี่น้อง หาลายตัดก่อน นี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว คุณนะเฮ้ยสุดยอดอีหลีเนาะ โอ้ยพี่อีกพี่น้องเอ้ย อืมนั่นล่ะทากำลังเฝ้าอยู่นั่นนะเอ้ยเสียวมือเด้อพี่น้อง บ่อยากใกล้เราพ่อเม็ดเด้อแต่มันจำเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ถุงมือมาดามก็บ่ได้เอามา อืมเก็บไปแต่เก็บหญ้าแค่เนาะบัดนี้เนาะ นี่ไงพี่น้องเห็นไหมแจ็คพอตมาดาม เห็นบ่จ้ะ งามขนาดเลยคุณนะ สวยไหมจ๊ะ สวยบ่ คุณ งามงามงาม ตั้งกล้องได้พร้อมมาเดี๋ยวสิพาเก็บได้บัดนี้ ตั้งกล้องเก็บเลย ปุ่มหนึ่งอยู่พี่เด้อพี่น้องหันกล้องบ่ได้เดี๋ยวตัดไปให้เบิ่งเด้อ มันหลุดเฟรมมาแล้วเนี่ย มันหลุดเฟรมไปแล้วเดี๋ยวตัดไปให้ดู อืม เห็นบ่พี่ เพีย เฮ้ย เบิ่งทีล่ะ เจอตรงนี้เข้าไปก็คงจะล้นนะจ๊ะ ล้นพอดีจ้า น้องละพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แล้วมายางทั่ว เอ้ยปุ่นนะ โอ้โหสวยมากเลย กำลังกินเนาะ อย่าว่าเถาเด้อพี่น้องบ่ให้ว่าเถาเด้อ กำลังกิน <laughs> ห้ามห้ามบ่ให้ว่าอีกต่างหาก อุ้ยเห็ดสิออกอีกหลายอยู่นะนี่ เก็บของไว้ก่อน เด้อ อืม จิล่ะ เราก็สิออกมาอีกเรื่อยๆอยู่ได้อยันนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้องแนมไป เฮ้ยคักบ่ ว้าคักคักเห็ด เห็ดเต็มขอนเลยจ้าเต็มขอนเต็มกระตาเนาะจ้ะเนาะคุณน่ะ อีโผดโพแล้วเห็ด เก็บกันเลย ขออนุญาตเก็บทางนี้ขึ้นมา เฮ้ย เต็มอีหลีกันยังวะ เหลือไว้แล้วก็ใหญ่คักอยู่ อันนี้สองมือ อืม ทากนอนเฝ้าอยู่พุ่นนะ คักแท้ดอกเจ้า อืม ป๊าด โพดโพบักโม่บักแตงแท้ นี่ อืม อืม โอ้ย งามแต่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ เอาภาพสวยๆหน่อยสิ นี่ ภาพนี้ต้องขยายเขาวะ นี่ แม่นบ่พี่น้อง ภาพนี้ต้องขยายนะจ๊ะ งาม สวยงามมาก นี่อีกเบิ่งติล่ะ งามบ่ โอ้ย แล้วไงคักไงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หวังว่าเจ้าสิสิบ่เฒ่านี่จากข่อยเด้อ นะ หวังว่าเจ้าคงจะไม่แก่นี่จากมาดามเด้อพี่นะพี่น้องเจ้าเบิ่ง โอ้ย งามงามขนาดเลย นี่อีกจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่แค่ฟังนี่เด้อนี่ บ่ได้เกี่ยวกับฟังนั่นเด้อ ฟังนี่นี่นี่แค่ฟังนี่เด้อนี่ นี่แค่ฝั่งเดียวนะจ๊ะ นี่คือแค่ฝั่งเดียวนะพี่น้อง ฟังผุ่นอีก ฟังผุ่นมูเจ้าคอยไปเบิ่งกันแล้วกัน เฮามาเบิ่งฝั่งนี้กันก่อนเนาะ เฮามาเก็บฝั่งนี้ก่อน ฝั่งฝั่งนั้นอย่าเพิ่งพูดถึง มาเก็บฝั่งนี้กันก่อนนะคะ โอ้ยผุ่นนะอุ้ยทากตัวเบิ่มเลยจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง ขอฉีกเบิ่งก็ได้เนาะ ฉีกดูก็ได้ ขออนุญาตฉีก เห็ดมันมันช่ำน้ำฝนน้ำ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า สวยเนาะ โอ้ย งามงามพี่น้องจ้าเพีย เต็มเลย <laughs> เต็มเลยจ้ะ แล้วก็ท้ายๆทั้งท้ายๆพุ่นอีกทั้งพุ่นอีก หวังว่าคงจะงามคือกันเด้อ แต่ว่าเบิ่งทรงสิเฒ่าละทั้งนั้น บ่เป็นหยังเฒ่าเฮาก็ได้ฝั่งนี้แหละเนาะพี่น้อง สวยๆเลยฝั่งเนี้ย ไปลุยกันเลยจ้ะ <laughs> งามขนาดเลย สวยมาก สวยสวย สวยแต่ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้มาดามขอเก็บเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยว คอยไปตัดขาเอาบ่ เดี๋ยวคอยไปตัดขาเอา น่าสิใส่ได้อยู่นะโอ้ยใส่ได้ใส่ได้ ไม่เน่าไม่เน่าได้อยู่โอ้เป็นจัง นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องมุเจ้าเบิ่งติล่ะโอ้ยยอมใจแล้วยอมใจแล้วอีหลีเลยเนาะไปเก็บกันเลยจ้ะ ไม่รอช้านะคะเก็บเลยเก็บเลย เยอะเยอะเยอะคือเก่าจ้ะนี่แค่ฟังเดียวได้นี่ นี่โอ้ยมันคือกรอบแท้ หืม ข่อยนึกว่าเราสิหลุดปัวปะปัวปะมาน้ำข่อยแบบใจง่ายว่าแมนด้วยนี่นี่กำลังอ่อนๆเลยโอเคเก็บกันเลยจ้า ตั้งกล้องก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ อืม อืมอุ้ย ฟินกว่านี้สิมีอีกบ่ล่ะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย สุดยอดจ้ะสุดยอด อืม โอ้ยข่อย บ่อยากสู้นเจ้าก็สู้นคือเก่าอัน อันขอนใหม่ <laughs> กาบใหม่เพิ่นสิมันสิล่นล่ะละ <coughs> สู้นกระดักกระแดกกระแดกคือกันก็สิล่นล่นแท้ล่ะ มันมาดามบ่เฮ็ดล่นก็ล่นถ้าเบิ่ง เห็นนำบ่ล่ะ หึ เห็นนำบ่ ไล่ไปค่อยๆไล่ไป อ๋อ ค่อยๆไล่ งามกระดอ มื้อนี้ฮ้อนทากเลยบ่เล่นคัก ไข้อยู่ เมื่อวานฝนก็ตกอยู่คือทรงแห้งๆ เบิ่ง อือ พุ่นน่ะคือหลาย คืองามแท้ เป็นช่อเป็นช่อเลยเนาะ งาม ไว้ช่อนั่นไหมคือหน่อยคักแท้ เฮ็ดจั่งใดก็เล่าดี <laughs> ทำไมเธอเล็กจัง สิได้เอาไว้ก่อนตัวเนาะหน่อยหลาย มันก็สิได้เกิดไม่เฮาได้เก็บอีกอยู่ตัว เราออกบ่ได้สุดกันยังวะ พูน <laughs> งาม งามขนาด บ่มีมือใดบ่หมานก็ยังว่า ว่าแต่ออก ลางมือบ่ได้ตั้งใจก็ยัง โอ้ยนะ แค่ว่านี่มื้อนี้ก็ กะว่ามาลุ้นๆเบิ่งซื่อๆบ่ได้ว่าสิได้เก็บเด้ คิดว่าเราหาสิบ่ออกแล้ว เห็นเห็ดเผิ่งออกออกคือเก่า <laughs> ออกพู้นน่ะอุ้ย คักอยู่เจ้าก็ได้มา ขยับไปเลยจ้าขยับไปตามเห็ดนะจ๊ะ ว่าแต่อย่ากิ่งกับพ่อเนาะพี่น้อง ได้ก็ได้ว่าแต่อย่ากิ่งพ่อแม่พี่น้องรุ่นถึงขั้น แฟนคลับตัวจริง <laughs> ผู้ลังคนหูจนตอนกล่องลงกล่องล่มจน เบิ่งแบบ เบิ่งทีละพี่น้อง แล้วก็ออกออกมาให้มาดามเก็บอีหลีเลย นึกว่าสิบ่ออกแล้วได้นี่ ก็ ลองเสียงมาเบิ่งกับพ่อคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับมาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดแล้วเด้อที่จงไว้ ผ่านไปสองวัน สวย กำลังเก็บเลยจ้ะ มื้อวานว่าสิมาก็เลยบ่มาดอกเพราะว่ามันย่านมัน มันบ่ใหญ่ แม่นอีหลีพี่น้องถ้าเมื่อมามื้อวานกะเพราะว่ามันมัน ฝนมันมันกับอากาศมันบ่ได้ร้อนแห้งพอปานสิว่าเห็ดมันสิใหญ่ไวน่ะแหม ถือว่าเลิศมากนี่ กำลังสวยงามเลย ทากบ่เล่นนำเลิศจ้ะ เลิศมาก โพดโพบักโมบักแตงจริงๆจ้านี่มันอะไรคะเป็นตับๆเลยเป็นตับๆเป็นตับๆมันอยากคักอีหลีจ้ะ มันอยากคักแห้งมันอยากคักแห้ง คักมากคักมาก สุดยอดอีหลีจ้ะสุดยอด สุดยอดความงามอีหลีความสวยความงามอีหลีนี่ ถ่ายรูปก็มันบ่เต็มมึงติล่ะงามหลาย <laughs> เก็บเลยดีกว่ามา เก็บเลยจ้ะ เบาดังบ่ได้เด้อพี่น้องเขาเจ้านั่งค้อนนี่ มีมักมีคนนั่ง <laughs> มีคนเขาเจ้ามานั่งเพราะว่ามันเป็นอันหม่องนั่งให้เขาเจ้ามานั่งเนาะ อยากมาเกิดตรงนี้สงสัยเพิ่นคนมาเว้ากล่อมเพิ่นว่าเพิ่นก็เกิดดีคักแท้ เพิ่นก็เกิดงามคักแท้ สุดยอดความงามอีหลีจ้ะ เอาขี้ฝุ่นออกจักหน่อย งามหลายอุ้ย อย่าไล่ตาเด้อ หล่นกระตาข่อยอีกแท้ หล่นแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เออ นี่จงไว้นี่โอ้มันใหญ่ใหญ่ไว้เนาะมื้อนั้นน้อยๆหนึ่งสองวัน โตเต็มที่เลยสองมื้อแบบ ใหญ่แบบงามเลยไหมนี่โอ้ยเต็มกำไม้กำมือดีคักพี่น้องจ้ะ เทิงๆเอาบ่ถึงก็บ่เป็นหยัง เอาถึงอยู่ โอ้นะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มัน เอาบ่ถึงก็จงไว้หั่นล่ะ โอ้เอาเอาบ่ถึงก็บ่ต้องเสียใจแม่งเจาะ เน่า เบิ่งเบิ่งช่อนี่เด้อพุ่นนะปาด เคาะแม่งออกก่อนสุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะ สุดยอดมาก นี่ นี่พี่น้องจ๋าเป็นยังไงมั่ง อย่าว่ามาดามเก็บบ่งามเด้อมือหนึ่งถือกล่องเด้อ นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ปาดจุดนี่มันคือโผดโพแท้หึพี่น้อง นี่แหมมันโผดอีหลีเด้อนี่ ปาดมา เอ้ยพุ่นนะ ถึงจะได้เฮาก็ได้ไปตัดออกคือเก่าหั่นล่ะขาพุ่นน่ะอือ อือ เทื่อมันบ่ได้มาเนาะนี่ได้จังซี่ก็ได้ไปตัดคือเก่าอย่าว่าทากบ่กินเด้อห้อยกินอยู่ นี่ นี่ โอ้สุดยอดเลย โอ้โอ้อย่าอย่าหล่นอย่าหล่นนะนี่ หล่นกระตาข่อยอีหลีพี่น้อง ล้นล้น ล้นจะล้น ฝ่าวเก็บฝ่าวไปเข้าเจ้าสิรำคาญเฮา แล้วเพิ่นก็เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนด้วยกันจ้ะคนแขกเนาะ นี่โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องจ้ะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด